แล้วคุณมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ผมต้องการแหวนผมให้แฟนผม
คุณ ผมเข้าใจคุณนะ ว่าแหวนวงนั้นเนี่ยมันมีค่ามากสำหรับคุณแล้วก็แฟนคุณ แต่ผมว่า ความรักที่คุณมีให้กับแฟนคุณเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะไปบอกแฟนคุณให้ ว่าคุณรักเขามากขนาดไหน มันน่าจะดีกว่าการที่คุณต้องไปทำร้ายใครเพื่อเอาแหวนวงนั้นคืนมาไม่ใช่หรอ
แต่ผมเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อซื้อแหวนวงนั้นเลยนะ
เซนนี่ตกลงสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันจริงๆเหรอดูเขาไม่เหมาะกันเลยนะ แต่หน้าไม่เหมาะกันเนี่ยก็มีเป็นแฟนกันเยอะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาหาใครเหรอคะ
ผมมาหาคุณโบนะครับ คือ ผมเป็นเพื่อนกับหนุ่มนะครับ
เพื่อนหนุ่ม มีธุระอะไรเหรอคะ
คุณบอกเขาสิ ว่าวันที่ผมตายเนี่ย ผมโทรบอกเขาว่าผมมีธุระสำคัญที่คุยกับเขา คุณบอกเขาสิ
ครับ คือ วันที่หนุ่มเขาประสบอุบัติเหตุนะครับ หนุ่มก็บอกคุณใช่ไหมครับ ว่าเขามีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณ
คุณรู้ได้ไงอะคะ
คือหนุ่มเขาบอกผมนะครับ หนุ่มเขาตั้งใจจะมาหาคุณ แล้วก็ มาขอคุณแต่งงานครับคุณโบ
คุณว่าไงนะคะ
คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ หนุ่มเขาตั้งใจจะมาขอคุณแต่งงาน เขาก็ซื้อแหวนมาให้คุณแล้วด้วยนะครับ แหวนวงนั้นเนี่ย มันเป็นวงเดียวกับที่คุณเคยชี้ให้เขาดู ที่คุณบอกว่า คุณอยากให้คนที่คุณรักมากที่สุดเนี่ย ขอคุณแต่งงานด้วยแหวนวงนั้น
นี่คุณแต่งเรื่องอะไรมาหลอกฉันเนี่ย คุณต้องการอะไรอะ
คือผมแค่อยากจะบอกว่าคุณว่าหนุ่มเขา
คุณกลับไปเลยนะฉันไม่ฟังคุณแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับคุณโบคือ คือหนุ่มเขาตั้งใจจะมาขอคุณแต่งงานจริงๆครับผมไม่เคยเห็นแหวนวงนั้นเลยครับ
เลิกพูดได้แล้วค่ะถ้าคุณไม่ไปฉันจะแจ้งตำรวจนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจมาหลอกคุณนะครับคือคือผมแค่จะบอกว่าแฟนคุณเนี่ยรักคุณมากจริง
พอได้แล้วค่ะหนุ่มเขาไม่ใช่แฟนฉัน แล้วแหวนแหวนอะไรนั่นน่ะ หนุ่มเขาก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันหรอก คุณน่ะเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว
ไหนคุณบอกว่าเป็นแฟนกันไง แล้วนี่คุณสองคนรักกันจริงๆเหรอ
เรารักกัน ที่โบไม่ยอมรับเนี่ยเพราะแฟนเขาไม่ยอมเลิกยุ่งกับเขาสักทีโบเลยลืมเขาไม่ได้ ตอนนี้คุณเชื่อหรือยัง ผมต้องเอาแหวนวงนั้นมาให้โบให้ได้ โบจะได้รู้ว่าผมรักเขามากผู้ชายคนนั้น
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้